สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเหรียญคริปโตฟรีๆที่มีชื่อว่า BitcoinCash หรือ บี ซี เอช นะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับถอนเงินได้จริงนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราไปรับชมในวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะวิธีการหาเหรียญคริปโตนะครับที่มีชื่อว่า บี ที ซี นะครับเอ้ยไม่ใช่ทุกคนนะที่มีชื่อว่า บี ซี เอช นั่นเองนะครับก็เป็นอันนี้นะครับก็เป็นโลโก้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีตัวเหรียญ Bitcoin นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับแอปพลิเคชันในวันนี้นะผมน่าจะถอนเงินอัตโนมัติทุกๆวันอังคารนั่นเองนะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนธันวาคมนะก็ได้รับยอดเหรียญเข้ามาในบัญชีนั่นเองนะครับก็นะครับตอนนี้ราคาของเหรียญ บี ซี เอช จะเท่ากับ หนึ่ง บี ซี เอช จะเท่ากับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับซึ่งราคามันก็จะขึ้นลงนะครับตามนะครับตามอะไรเอ่ยผมไม่รู้เหมือนกันเนาะตรงนี้นะครับผมนะเหมือนราคาสูงสุดในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเนาะแล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย กว่าบาทเนาะที่สำคัญก็คือว่าแอปพลิเคชันที่เรากำลังจะเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือมันฟรีไม่มีการลงทุนนะเราก็แค่เข้าไปเล่นเข้าไปเก็บเงินฟรีนะครับแล้วก็สะสมนะครับแล้วก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็ค่อยมาเบิกก็ได้เหมือนกันตอนนั้นมูลค่าอาจจะเยอะก็ได้เหมือนกันแล้วไม่ก็อาจจะ ต่ำก็ได้เหมือนกันนะทีนี้เนาะเราก็ต้องติดตามข่าวสารในส่วนของเหรียญที่เราถือไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีๆกันได้เลยนะครับ และนี่นะครับก็คือบิลนะครับที่ผมได้รับเข้ามาเนาะเป็นการฝากเหรียญเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาเกือบเที่ยงคืนเอ้ยเกือบเที่ยงวันเมื่อกี้นั่นเองนะ สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะครับเหรียญที่เราได้รับเข้ามานะครับมีชื่อว่า บี ซี เอช นะครับหรือ Free Bitcoin Cash หรือ Bitcoin Cash นั่นเองนะจากแอปที่มีชื่อว่า Free Bitcoin Cash นะครับได้รับการฝากเข้ามาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามสองศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับก็เป็นเหรียญที่เราได้รับมาฟรีๆนะฉะนั้นก็ผมแนะนำนะให้เราเก็บไว้นะเพราะว่าเราได้รับมาฟรีๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหรียญพวกนี้นะมันจะมีมูลค่าขึ้นไปนะครับตามมูลค่าของ Bitcoin นะครับที่เราได้ศึกษามาเนาะก็ถ้า Bitcoin ขึ้นมันก็อาจจะขึ้นไปตามบางทีมันมันก็อาจจะลงเหมือนกันเนาะแต่ว่าเกือบทุกอย่างนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นตาม Bitcoin นั่นเองนะครับก็สำหรับคนที่มีเหรียญนี้อยู่ที่เล่นแอปนี้อยู่นะก็แนะนำนะให้เราถือไว้ก่อนนะแต่ถ้าใครนะที่ต้องการที่จะถอนหรือต้องการที่จะขายก็แนะนำให้เราขายตอนที่ราคามันสูงนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมตามนี้นะ ก็สำหรับเหรียญนี้นะครับก็มาจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Free Bitcoin Cash ที่เป็นสีเขียวอันนี้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะมาร่วมเล่นกันได้นะ เพราะว่ามันฟรีนะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเก็บได้ฟรีๆง่ายๆเองทุกคนนะ แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับ จะถอนเงินได้แค่ หนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้ง โดยการที่ว่าเราต้องเราไม่ต้องมากดถอนเงินนะ ถ้ายอดเหรียญที่เรามีอยู่ถึงขั้นต่ำนะครับ ระบบจะถอนเงินเข้าบัญชี Bitkub ของเราอัตโนมัตินะครับคำถามที่ว่าสามารถถอนค่าได้เข้าบัญชีอื่นไหมสามารถถอนได้ อย่างเช่น Stampo นะครับ Binance ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เราก็แค่ไปเอา กระเป๋าของ Binance นะที่มีชื่อว่าของ BitcoinCash นะครับ เราก็มาใส่ในนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอนเงินได้เข้าบัญชีของ Binance นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เราก็กดเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนะครับ อ่า มันก็มีมีหน้าตาคล้ายกันกับแอปที่มีชื่อว่า Free Litecoin นะครับ ที่อ่าอยู่ข้างๆเมื่อกี้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ มันคล้ายกันเนาะวิธีการเล่นก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยทุกคนนะครับ ก็คือเป็นการมากดรับเหรียญฟรีๆตรงนี้นะครับ หรือเป็นการกดสุ่มรับเงินฟรีๆนั่นเองนะครับ ก็ผมจะกดเข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำอันนี้ก่อนนะ Control Panel นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของเมนูการตั้งค่าหลังบ้านเนาะ ผมได้สมัครนะ ก็คือใช้อีเมลนะ เราต้องใช้อีเมลในการสมัครนะครับ แล้วก็ใช้ที่อยู่นะ หรือกระเป๋าของเรานะ กระเป๋าที่เป็น Bitkub นะ ของผมก็คือของ Bitkub ของเพื่อนๆอาจจะเป็นของ Binance ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Next Payout ก็คือเป็นการถอนเงินขั้นถัดไปวันที่สี่ วันที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ก็คือระบบจะถอนอัตโนมัติโดยที่ว่าขั้นต่ำที่เราต้องมีนะครับ เหรียญตรงนี้ที่เราต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน ซาโตชินะครับ จะถอนเงินอัตโนมัติทุกๆวันอังคารนะ every every Tuesday นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้รับมาก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในอันนี้นะที่เขาเขียนไว้ ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสองศูนย์หนึ่ง บี ซี เอช นะครับ การถอนเงินนะครับ ก็สามารถที่จะดูว่าเราจะตั้งค่าขั้นต่ำเท่าไหร่ได้เหมือนกันตรงนี้นะ ซึ่งผมตั้งค่าอยู่ที่ ห้าพัน ซาโตชิ ห้าพัน บี ซี เอช ซาโตชิ นั่นเองนะ เราสามารถตั้งค่าให้สูงก็ได้อย่างเช่น หนึ่งหมื่น นะ แล้วก็ หนึ่งแสน แล้วก็ หนึ่งล้าน บี ซี เอช ซาโตชิ ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้เมื่อถึงยอดที่เราตั้งค่าไว้ระบบก็จะโอนเงินเข้ามาในส่วนของกระเป๋าของเราเองนะครับ โอเคนะ ส่วนวิธีการหาเหรียญนะ วิธีการหาเหรียญ บี ซี เอช Satoshi นะ ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกันสี่วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเป็นการเข้ามารับเหรียญฟรีๆนะ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะมากดได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ เราก็มากดรับได้นะครับ ซึ่งมันแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คืออันนี้นะครับ ส่วนที่สองก็คืออันนี้นะครับ ส่วนที่สามก็คือแจ็คพอตข้างบนสุดนะครับผมนะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับ วิธีการกดสุ่มก็กด Spin Prize นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ที่สอง spin ด้วยกันนะ ก็กด spin ไปเลยทุกคนนะ วิธีการที่เราจะรับแจ็คพอตเราต้องกดสุ่มแล้วก็ให้มัน ให้มันได้ที่ตัว B ตรงนี้ ตัว B ตรงนี้ แล้วก็มันก็จะขึ้นแจ็คพอตนะ ตัว B สีขาวนะ สีอันนี้อันไหนก็ได้เนาะ แล้วก็ให้มันสุ่มที่ตัว B สีทอง แล้วก็มันก็จะมาลุ้นแจ็คพอตข้างบนสุดนะครับ โอเค ผมยังมี spin อีกอันหนึ่ง เมื่อกี้ผมกด spin ได้อยู่ที่ สี่สิบ คะแนน คะแนนตรงนี้นะครับ ก็คือคะแนนที่เรามีสิทธิ์ที่จะรับได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค ผมก็จะกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูว่าครั้งนี้จะได้คะแนนมากกว่าครั้งก่อนหรือไม่ โอเคนะ ครั้งนี้ผมก็ได้รับมาอยู่ที่ ห้าสิบห้า คะแนน ซึ่งมากกว่าครั้งก่อนนั่นเองนะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะกดรับได้เลยนะ ห้าสิบห้า คะแนน กดไปแล้วก็กด yes ได้เลย แต่ว่าถ้าคุณยังต้องการที่จะกด spin ต่อ คุณต้องดูวิดีโอให้จบ หนึ่งวิดีโอคุณถึงจะได้รับ spin เพิ่ม แล้วก็ค่อยมากดดูนะครับว่าคุณจะได้รับไปกี่คะแนนต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนตัวตอนนี้นะผมก็ขอกดดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้รับแจ็คพอตหรือไม่ หรือจะมาได้รับคะแนนที่อยู่ข้างบนนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ขออนุญาตดูวิดีโอสัก สามสิบ วินาที สามสิบ วินาทีนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้รับ spin เข้ามานะสามอันด้วยกันนะครับ เราก็มากดลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูซิว่าตอนนี้ผมได้รับมาอยู่ที่ หกสิบ คะแนนนะครับ โอเคมากกว่าอยู่แล้วก็กดรับต่อไปเลยนะ รอบนี้โอ้เกือบได้แจ็คพอตเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่เกือบได้แจ็คพอตอันนี้เนาะ ก็ครั้งสุดท้ายนะดูซิว่าจะได้แจ็คพอตหรือเปล่านะครับ โอ้ไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเนาะซึ่งผมขอขอไม่กดแล้วแล้วกันเนาะไม่กดดูวิดีโอแล้วกันเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวไปเนาะก็ผมจะกดรับหกสิบเพราะว่าหกสิบมันมีจำนวนที่เยอะกว่าจำนวนอื่นๆนั่นเองนะครับกดที่หกสิบนะครับจากนั้นก็กด yes ไปนะครับผม คะแนนหกสิบก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด continue นะครับ จากนั้นก็ รอสักครู่หนึ่งโอเคนะระบบก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะมากดรับเงินฟรีได้อีกประมาณห้าสิบเจ็ดนาทีนะหลังจากผ่านไปห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วก็มากดรับเงินฟรีได้เลยนะครับต่อมานะครับก็คือเป็นการอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอข้ามอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของโบนัสนะครับก็คือเป็นการกดรับเงินฟรีเช่นกันนะครับแต่ว่าเราต้องแลกด้วยการดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอก่อนถึงจะมากดรับได้นะครับซึ่งเราดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอแล้วก็สามารถสุ่มได้แค่หนึ่งครั้งนั่นเองนะถ้าสุ่มหนึ่งครั้งแล้วก็มาตกอยู่ที่แปดสิบเราก็ได้รับไปเลยนะแปดสิบคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งคะแนนตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่สิบห้าคะแนนแล้วก็จนถึงแปดสิบคะแนนเลยทีเดียวนะครับโอเคผมก็ ต้องดูวิดีโอกันก่อนเลยนะครับวิดีโอตรงนี้มันจะยาวประมาณสามสิบวินาทีเช่นกันนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ได้ดูวิดีโอจนจบแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาสกด spin นะครับหนึ่งครั้งด้วยกันนะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่ากดรับรางวัลนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ดูซิว่านะผมจะได้รับอยู่ที่กี่คะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่งคะแนนตรงนี้เขาจะเรียกว่า บี ซี เอช Satoshi อ่ะผมได้รับมาอยู่ที่ หกสิบห้า คะแนน คะแนนก็จะมาสะสมที่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ กด continue ได้เลยทุกคน โอเค ทุกคนนะผมก็ได้รับเข้ามาแล้วทุกคนนะครับ ตรงนี้นะ ต่อมาก็คือเราก็ยังสามารถที่จะกดดูวิดีโอได้อีกนะ จนกว่ามันจะขึ้นเป็นตัวนับเวลาย้อนหลังนะครับ ถ้ามันขึ้นตัวนับเวลาแบบนี้นะ ถ้ามันขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็ต้องรอนะครับในรอบถัดไปนั่นเองนะครับ เราตอนนี้ยังสามารถที่จะมากดรับดู กดดูวิดีโอแล้วก็รับเหรียญได้อีกนั่นเองนะครับ วิธีต่อมาก็คือเป็นการทำ offer wall นะครับ earn more บี ซี เอช ตรงนี้นะครับ แล้วก็ exchange ตรงนี้ด้วยเนาะ ผมกดที่ offer wall นะมันคล้ายกันนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของเมนูการ อันนี้เมนูแรกก็คือ play time เล่นเวลาใช่ไหมถ้าเราแปลตรงๆคือเล่นเวลา play คือเล่น time คือเวลาใช่ไหมก็คือว่าเรานะครับไปเล่นเกมหรือเล่นแอปนะครับ ตามที่เขากำหนดไว้อย่างเช่น เล่น หกสิบ วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีแหละเนาะจะได้รับอยู่ที่ สิบ คะแนนเนาะเราก็เล่นไปนะพอถึง หกสิบ วินาทีเราก็ได้รับมาเลยนะ สิบ คะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนที่ สอง คือ Attempt Offer Wall ก็คือเป็นในส่วนของการทำภารกิจอย่างเช่น ให้เรานั้นนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำเงื่อนไขของเขาอย่างเช่นแอปพลิเคชันผมเปิดเลยดีกว่าเนาะจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่าเหมือนอันนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราไปดาวน์โหลดนะครับแอปที่มีชื่อว่า Tax Survey ตรงนี้นะ แล้วก็ กดไปนะครับอ่าแล้วก็ไอ้ไม่ใช่ไปดาวน์โหลดไปไปทำทำ ทำภารกิจเนาะแต่ว่าเหมือนบอกคิงอันนี้เราต้องไปดาวน์โหลดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่าเราก็ไป อันนี้เขาบอกว่าให้เราไปทำแบบสำรวจนะครับ ให้สำเร็จหนึ่งแบบสำรวจนะครับ แล้วก็เราจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนซาโตชินั่นเองนะ ถ้าเราทำผ่านนะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ เยอะกว่าการที่เราไปกดรับเงินฟรีจากการ spin นั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ Poll Face Survey หรือการทำแบบสำรวจเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้คือเราก็ไปทำแล้วก็จะได้รับคะแนนตามที่เขาบอกอย่างเช่นอันนี้ก็ อย่างเช่นอันนี้นะครับก็เราต้องไปทำ โอ้มันช้า อ่า อย่างเช่นอันนี้เราก็ไปทำนะครับ สิบห้า นาทีนะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะ อันนี้ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีด้วยกันเนาะ จะได้รับอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับผม ก็คะแนนมันจะมันก็จะเยอะหน่อยนะ ถ้าเราไปทำในส่วนของแบบสอบถามนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเรามีคะแนนขั้นต่ำนะครับ ระบบก็จะโอนเงินให้แก่เรามา หรือโอนเหรียญให้แก่เรามาทุกๆวันอังคารนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการหาเหรียญถัดไปนะก็คือเป็นการแนะนำนะครับหรือ referral นะครับ อันนี้นะ referral นะ ก็เป็นการแนะนำให้คนมาเล่นแอปพลิเคชันเนาะ กด copy link นี้แล้วก็ส่งไปยังคนที่เราต้องการแนะนำนะ เราก็จะได้รับคะแนนเข้ามานั่นเองนะครับผม โอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Free BitcoinCash นั่นเองนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนคนไหนที่สนใจหาเหรียญฟรีๆ หาเหรียญคริปโตฟรีๆ แบบที่เราไม่ต้องลงทุน แล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงนะ ผมก็แนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ